ปี สองห้าหกแปด จะมีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ประจำปี สองห้าหกแปด นะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ทุกๆ เอ่อ ทุกๆ สอง ปีจะมีการทบทวนสิทธิ์นะครับ และเปิดลงทะเบียนใหม่สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย แล้วก็รายได้ตามคุณสมบัตินะครับนะ ก็จะสามารถที่จะลงทะเบียนได้ แล้วก็รับนะครับสิทธิ์การช่วยเหลือนะจากสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับ เป็นการทวนสิทธิ์เก่าด้วยบางคนบางคนที่เคยตกงานและเคยขอไปและได้เนี่ยนะครับ ปัจจุบันทำงานแล้ว แล้วก็รายละเอียดคุณสมบัตินะครับ ไม่เหมือนเดิมก็ต้อง งดการช่วยเหลือไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะได้รับเงินช่วยเหลือโดยประมาณนะครับ เป็นวงเงินนะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทกระจายกันไปนะครับ ว่าเป็นวงเงินอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ใครได้บ้าง คุณสมบัติเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลย ตัวคุณสมบัตินะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คุณสมบัติ หนึ่งนะ ลงทะเบียนรายบุคคลและตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรายบุคคลนะครับ และรายครอบครัว สอง นะครับ ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับ สาม อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สี่ นะครับ มีรายได้ต่อปีของบุคคลนะครับ และรายได้เฉลี่ยของครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีรวมถึงทรัพย์สินทางการเงินนะครับ อย่างเงินฝากสลากพันธบัตรนะครับ และตราสารหนี้ของภาครัฐต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ต่อคนต่อปีด้วยเช่นเดียวกัน ห้า นะครับ ไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้บ้านนะครับ ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท และวงเงินกู้รถไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับ หก ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ หรือมีกรรมสิทธิ์แต่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับ ก็คือ เจ็ด กรณีไม่มีครอบครัวนะครับ ห้องชุดต้องไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตร และที่ดินที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกิน หนึ่ง ไร่ และใช้ในการเกษตรไม่เกิน สิบ ไร่ และมีบ้านพร้อมที่ดิน บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ตึกแถว ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา และรวมกันหมดแล้วนะครับ พื้นที่การเกษตรไม่เกิน สิบ ไร่ นี่คือคุณสมบัติของตัวอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่ต้องไม่เกิน แปด ต้องไม่เป็นภิกษุนะครับ สามเณร ผู้ต้องขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการ พนักงานราชการ ผู้รับบำเหน็จรายเดือนนะครับ ผู้รับบำนาญ ข้าราชการการเมือง รวมถึงสสและสวนะครับ ณ ขณะที่ ยื่นคุณสมบัตินะ นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย อ้าว พระภิกษุบางรูปนะครับ ทำไมท่านมีสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ท่านมีตอนที่ยื่นขอตอนยังไม่เป็นพระภิกษุนะครับ และพอยื่นขอแล้วอาจจะมีเหตุอะไรก็แล้วแต่ให้ต้องไปเป็นพระภิกษุสงฆ์ทำให้ตัวสิทธิ์นะครับ ตัวสวัสดิการแห่งรัฐติดตัวท่านไปด้วยนะครับ เก้า ไม่มีบัตรเครดิตนะครับ ต้องไม่มีบัตรเครดิตนะ สวัสดิการนะครับ สวัสดิการที่ได้รับนะครับ ในปี หกแปด ก็จะเป็นวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินนะครับ ค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนนะครับต่อเดือน มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนนะครับต่อเดือน รวมเป็นเงินเม็ดเงินทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท เป็นวงเงินเนาะนะครับ มันจะรวมอยู่ในนี้มันทำให้ช่วยลดค่าใช้จ่ายนะครับ ที่จำเป็นลงไปได้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอประมาณนะครับ แล้วก็อาจจะมีสวัสดิการอื่นๆนะครับ ของภาครัฐที่ในแต่ละปีนะครับ มันก็อาจจะมีเพิ่มมีมีลดหรือไม่มีนะครับ อย่างปีเนี้ยนะที่ได้กันไปก็คือเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็ได้รับกันไปทั่วหน้าแล้วนะครับ ในปีหน้าปี หกแปด จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ก็คงต้องรอดูมาตรการ แต่แน่นอนว่าจะมีการลงทะเบียนเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐปี หกแปด แน่นอนนะครับนะ เปิดลงทะเบียนทุกคนเลยนะ เพื่อทวนสิทธิ์ด้วยนะ บางคน เอ่อ มีเงินเดือนเป็นกอบเป็นกำแล้วเนี่ย มัน มันไม่ได้เข้าคุณสมบัติแล้ว ก็ต้องให้โอกาสหรือให้สิทธิ์แก่คนที่นะครับ รายได้น้อยจริงๆนะ
ก่อนจากกันนะครับเตือนภัยวัยเกษียณนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่เกษียณอายุมีเงินอยู่กับบ้านนะครับมีเงินอยู่ในบัญชีมากมายนะครับเป็นที่หมายปองของมิจฉาชีพอย่างยิ่งเพราะนั้นระมัดระวังไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนนะครับหากมีใครโทรมานะครับแล้วชี้ชวนนะครับให้คุณลงทุนกับเราแล้วก็ให้ผลตอบแทนเสนอผลตอบแทนสูงมากนะครับห้ามเชื่อเด็ดขาดห้ามเชื่อเด็ดขาดนะครับแล้วถ้าใครนะโทรมาบอกว่าคุณเป็นผู้โชคดีนะครับคุณจะได้รับรางวัลตัวนี้นะเราส่ง เอส เอ็ม เอส ไปแล้วให้คุณคลิกลิงก์นี้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเลยเพื่อได้รับรางวัลห้ามคลิกห้ามโหลดเด็ดขาดนะครับแล้วถ้าใครนะโทรมาบอกคุณว่าบัญชีคุณพัวพันกับยาเสพติดนะครับถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงต้องโอนเงินทั้งหมดมาให้เราตรวจสอบเด็ดขาดมาให้เราตรวจสอบทันทีนะครับห้ามโอนเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเมื่อได้รับสื่อสารเหล่านี้แล้วห้ามเชื่อนะครับให้โทรไปหาลูกหลานของคุณและเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังนะครับอย่าเพิ่งโอนอย่าเพิ่งเชื่อนะครับอย่าเพิ่งคลิกเด็ดขาดนะครับจะได้ปลอดภัยเงินของคุณจะได้อยู่ใช้ไปนานๆคิดคิดก่อนคลิกนะครับสามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลโดนดูดเงินจากมิจฉาชีพที่ใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ หนึ่งเลยนะ ไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับ และต้องระมัดระวังเสมอคือ หนึ่ง หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้าง เช่น เช่นแอบอ้างเป็นธนาคาร ก็ต้องโทรไปหาธนาคารไปถามว่าอันนี้ใช่ของคุณจริงๆหรือเปล่านะครับ แต่ธนาคารไม่ส่งข้อมูลอะไรพวกนี้ให้คุณคลิกหรอก สอง นะครับ พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองนะครับ ตรวจทานให้ถูกต้องต้องเป็น ยู อาร์ แอล จริงของเว็บไซต์นั้นเท่านั้นนะครับ อย่าไปเชื่อนะ เวลามันมีลิงก์มาอย่าไปกดเด็ดขาดนะ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่ App Store หรือ Google Play Store เด็ดขาดนะครับ แล้วก็ไม่ใช้ Wi-Fi เพื่อทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ ต้องใช้ สามจี สี่จี ของคุณเท่านั้น เพราะนั้นระมัดระวังไว้เลยนะครับ มาอีกแล้วหลอกให้ลงทุนนะครับ พวกนี้มันจะมีกลเม็ดดังต่อไปนี้ หนึ่ง แอบอ้างว่าเป็นธนาคารเป็นหน่วยงานรัฐนะครับ เป็นอะไรที่น่าเชื่อถือนะครับ โดยปลอมแปลงเอกสารมานะครับ สอง หลอกล่อด้วยผลตอบแทนสูงเกินจริง เพื่อให้เราหลงกล ให้เราตกเป็นเหยื่อให้เรารู้สึกโลภนะครับ สาม จะหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจเพื่อให้ลงทุนเพิ่มนะครับ สี่ ก็จะบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายและค่อยๆหนีหายลบไลน์นะครับ ติดต่อไม่ได้ เพราะนั้นมีสติอย่าหลงเชื่อสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้น ศึกษาทำความเข้าใจนะครับ ไม่มีอะไรมาได้ง่ายๆนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนต้องศึกษาข้อมูลให้ดี ไม่มีใครเอาเงิน ฟรีๆมาให้คุณได้ง่ายๆ ไม่มีใครให้ผลตอบแทนคุณได้เยอะแยะ ไม่งั้นคนเขาก็รวยกันหมดแล้ว ระมัดระวังนะครับ